เมื่อนิด้าโพลออกมาตั้งข้อคิดเห็นว่าทักษิณคิดอุ้งอิงทำครอบงำพรรคเรียบร้อยแล้วครับนิด้าโพลเป็นพยานได้ เมื่อนิด้าโพลเป็นพยานและประชาชนพันกว่าคนเป็นพยานก็ได้บอกมาบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตที่ทักษิณพูดเนี่ยแจกเงินคนเปราะบางก่อนเนี่ย เห็นด้วย แต่ไอแนวคิดเวนคืนรถไฟฟ้าจากเอกชนเนี่ยที่เขาขาดทุนแล้วรัฐบาลต้องมาขาดทุนตามเนี่ยดันมีคนเห็นด้วยสงสัยเนี่ยคำถามเนี่ยบอกว่าเอาไหม20 บาทตลอดสายก็เอาแหละ แต่มันไม่ถูกวิธีการ แต่อันนี้ชัดเจนความรักชาติทุกคนมีให้ต่างชาติเช่าซื้อที่ 99 ปี แล้วพอครบกำหนดแล้วเนี่ยจะโอนให้กรมธนารักษ์เมื่อโอนไปแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้ที่คืน หรือว่าเจ้าของที่เนี่ยเป็นรัฐบาล อีกเรื่องนึง Entertainment Complex หรือไอ้คาสิโนเสรีเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยหลอกแหกตาประชาชนประชาชนรู้ทันไม่เอาไม่เอาต้องให้การศึกษาน่ะดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาพูดเรื่องคาสิโนเข้าใจไหมและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe hroyrang สตูดิโอแล้วมาชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 5 โมงครึ่ง